มาอากาศสวัสดีพี่น้องของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในศึกอะไรเนี่ย Triple A TripleMania นะฮะของค่าย Triple R นะฮะของค่าย ที่ WWE ไปซื้อค่ายมาค่ายเม็กซิโกใช่ไหมเปิดศึกมาก่อนเลยฮะมา เปิดตัวมาก่อนเลยนี่ เห็นหน้าอย่างนี้แชมป์อินเตอร์อย่างนี้ ไม่ใช่ใครอื่นไกลฮะ แมตช์กำหนด1ยกจากกลุ่ม Judgment Day ส่งเข้าประกวด ถิ่นกำเนิดจากซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียน้ำหนัก 200 ปอนด์ WWE Intercontinental คนปัจจุบัน Dirty Dominik Mysterio เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งมาแรงนะฮะฮะ
Plenty of people are jealous of Dom's street cred,
ปัจจุบันนี้เขาเป็นแชมป์อินเตอร์อยู่นะ
In fact, it only makes him that much more dangerous.
หรือ WWE อาจจะดันเขาให้เป็นแชมป์ของค่ายนี้ก็เป็นได้นะนะฮะ
It's time to watch the most
ผลผลิตจาก WWE ที่ปลุกปั้นมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมนะ <laughs> Dominik Mysterio นี่ใส่หน้ากากพ่อมาเลยฮะ
Other than disrespect his father, I'm not exactly sure what you're talking about, Corey.
หน้ากากเลียนแบบพ่อยุคเดบิวต์นี่ถอดแล้วดอมเป็นตัวของตัวเอง ไปปล้ำบ่อยนะสำหรับค่ายนั้นนะ
The 7'3"
เจอกับนี่เลยฮะคนนี้นี่เพิ่ง
ready to steamroll the competition.
ศึก TripleMania ที่ผ่านมานี่เหมือนจะได้โชว์ซีนเก่านะฮะเนาะหายไปนานมากนะเพิ่งกลับมาในศึกใหญ่ อันนี้เองนะฮะนี่ฮะ จากลากอสไนจีเรียน้ำหนัก 416 ปอนด์ The Nigeria Giant ยักษ์ใหญ่ไนจีเรีย Omos นี่ฮะ
The man who always has the size advantage.
เหมือนจะขึ้นปล้ำแมตช์คล้ายๆ Royal Rumble ที่ค่ายนี้ที่ศึกนี้นะฮะและชนะ
Omos possesses physical gifts that tip the scales in his favor, and this man has incredible strength.
ด้วยนะ ได้ถ้วย รางวัล เป็นผู้ ชนะนะ นะฮะ
And we've often seen that Omos loves overpowering
ถึงจะ อยู่ค่าย WWE ไม่ค่อยได้ปล้ำเท่าไหร่นะแต่ความสูงใหญ่เขาขายได้เสมอนะสำหรับคนนี้นะ
opponents.
คุณ Omos นะสูง7 ฟุต 3 นิ้วนะ ความสูงใหญ่ฮะ คลองใจทุกคน นี่เป็นจุดขายเขาเองนะ
The Nigerian Giant is unlike anything we have ever seen in
มาค่ายหลักเขา คงไม่รู้จะเอาไว้ตรงไหนบทบาทไว้ตรงไหนฮะเลยเอาไว้ขายความสูงใหญ่อย่างเดียวนะ
WWE. And seeing is believing with a monster like Omos.
นะ แต่ผมว่าความสูงใหญ่มันก็ขายได้นะแต่คงไม่มีคนตัวใหญ่ให้ปล้ำด้วยกระมังฮะ อันนี้ไม่รู้นะ มา Dominik Mysterio เจอกับ Omos สองดาวรุ่งมาแรงอันนี้ผมขอเล่นเป็นโดมินิกแล้วกันนะฮะ
Omos really is the definition of a person who's not to be messed with.
มา เปิด ก่อนเลยโอ้ย เนอะตัว ใหญ่ล้มยากเว้ย
I would say you don't want to get on
มานี่เฮ้ยระวังใจเย็น โดมินิกนี่ปัจจุบันอายุ 28 ปีนะ ส่วน Omos ที่ 33 ปีแล้วนะฮะ ก็ไม่ค่อยเยอะกันเท่าไหร่นะ เป็นอนาคตได้นะ ถ้ายังแจ๋วอยู่นะ ถ้ายังเจ๋งจริงนะ อดีตแชมป์ WWE SmackDown Tag Team นะ คู่กับพ่อนะ
You know it's about
รับโดมินิกนะ เป็นแชมป์พ่อลูกคู่แรกใน WWE เลยนะ นี่ในประวัติศาสตร์นี่ คนนี่เชียร์กันเยอะนะ แต่การปล้ำนี่ก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆสำหรับ Dominik Mysterio โอ้ยโดนยับเลย เฮ้ย อย่าเพิ่งใจเย็นคุณมอส ยังฮะ
go down that easy.
ฝึกโดยนี่ โคแนนนะโคแนน อดีตนักมวยปล้ำฝึกโดยแลมสตอม ฝึกโดยเรนะฮะ ยอดฝีมือทั้งนั้นมาฝึกนะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวแป๊บนึง Omos ใจเย็นเด้งเชือกจับโชกก็ให้ Omos เองนะ Omos นี่อดีตแชมป์ Raw Tag Team นะ คู่กับ AJ Styles เลยนะ คู่สุดยอดฝีมือมา จับบิดกับ Omos บัมบัมเจออะไร เฮ้ยใจเย็นๆพี่มอสโอ้ย เจอจับโดมินิกเวียง
Ejected from the ring.
ออกไปด้านนอกเวทีโอ้โห แล้วก็อดีตแชมป์โนอา Tag Team นะจากค่ายโนอานะสำหรับ Omos นะ ค่าย WWE ขึ้นปล้ำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ผู้คน
Looks like he's got something in mind for ringside here.
<laughs> ลืมไป แล้ว
And he comes in under the ropes now.
นะ แต่ WWE เซ็นสัญญาต่อคิดดูแล้วกันนะฮะมันเขามีจุดขายที่ดี โอ้ย ชนรถถัง ล้มเลยดอมดอมสู้ตายอยู่แล้วครับ สู้ตายอยู่แล้วมันไม่ลงสักทีเว้ย ทำไมมันไม่ลงเอ้ยมา สู้ตายโชกเข้าไป ผมนี่ดาวรุ่งตัวจริงหรือเปล่าฮะ กลุ่ม Judgment Day เลยนะเว้ยแชมป์อินเตอร์นะเว้ยฮะ
It's the deadliest weapon you can use in a match against Omos, because for as athletic as he is,
โชกก็ให้โชก เดี๋ยวก่อน springboard moonsault ล้มสักที
fastest competitor in the ring.
ลุกลุกอีกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮีย
The big man
เจอ Omos เตะเสียบเข้าล็อก อะไรโดมินิก สู้ครับ สู้ครับเฮีย ผมสู้ตาย มาจับบิดกับใส่ small package ฮะ กดเลย
Getting the shoulder up before two.
หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Showing his determination there with that kick out.
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่ง ขอขึ้นเชือก ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเสริมแรงบิดกลับเป็น DDT เนี่ยฮะไอสิ่งที่ Omos ทำยากคือการ sell ท่านะมันเลยหาคู่ปล้ำยากนะ อย่างท่าเมื่อกี้ของจริงนะไม่รู้จะ sell ได้ป่ะนะตัวแกใหญ่นะนะอาจจะ sell ท่าได้ยากอาจจะเสี่ยงเจ็บเขาก็เลยยังไม่ให้ได้ปล้ำไว้ก่อนหรือเปล่า อันนี้อาจจะมีแผนจะมีแผน โจกเข้าไปโจกเข้าไป โจกเข้าไป ในเกมนี่โดมินิกมันจะเก่งกว่านะ80โอ้ยเนี่ยหัวแตก80 ต้นๆนะส่วน Omos นี่น่าจะ70ปลายๆนะสำหรับค่าพลังความเก่ง แต่ตัวมันใหญ่มันอัดหนักนะมานี่ดิหัวแตกแล้วมา ล้มยักษ์ซะหน่อยมาฮะ
Looking absolutely
เฮ้ยทุกคนเบาๆเบาๆอย่าโหกันมากนักผมไม่ชอบ เดี๋ยวก่อน ตัวใส่ได้นี่พุ่งเหลาไปเลยนี่เป็นไงฮะบอกแล้วนี่ผมนี่ เก่งฮะ Mysterio ที่เก่งที่สุดนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาเป็นค่าย เป็นแชมป์ค่ายนี้นะฮะ ค่าย Triple R ใช่ไหมกระโดดขวางลำตัวนี่ครับผมนี่ อันนี้น่าเป็นศึกใหญ่ของ Triple R ใช่ไหมศึกใหญ่สุดใช่ไหมฮะ
Your mind would even think about doing that.
ศึกใหญ่นี้หาดูได้ใน YouTube WWE นะไปหาดูได้นะ
Only a matter of time
มาเพิ่งมา Omos อยู่เฉยกระโดดทุบ มา Omos ชักนิ่มแล้วฮะ
Guys, and it pays off
มา
once again.
ขึ้นรอเวทีเฮ้ยโอ้ยคนโฮกันเยอะจัง จุดขายเขาคือความกวนส้นเท้านะฮะ <laughs> สำหรับโดมินิกนะกรรมการนับ6แล้วมาเนี่ยเราอาจจะชนะ ล้มยักษ์ก็เป็นได้ มาพี่มอส อยู่เฉยเสริมแรงวิ่งไปทีบเอาเฮ้ยไม่โดนเดี๋ยวผมมาอะไรจับบิดกลับรวบกดเลยมันไส้ ยางพี่มอสใจเย็น โอ้ยเหยียบพุงแตกพอดี โอ้ ออกว่าข้างแล้วอะไรนักหนาแล้วฮะจับหักขา snapmare มาขาเนี่ยอย่าเอาไว้ ต้องเล่นเอ็นร้อยหวายช้างตัวใหญ่ต้องเล่นเอ็นร้อยหวายเว้ย มานี่มา หักเข่าซะเลยมันไส้ มันได้ วิ่งชัดไม่ได้ได้ลุกไม่ได้นะ มาสิฮะมาเฮีย มาโอนะ Omos เตะย้อนสอนฮะ7 ฟุต 3นะ Omos 220 เซนนะ ประมาณนั้นมา springboard moonsault นี่ฮะความรู้ชาผมก็มีอยู่นะนะ ส่วนโดมินิกนี่สูง185 เซนนะฮะ ก็ถือว่าสูงอยู่นะถ้าเทียบกับคนไทยแล้วนะ มาเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาดีดิอย่าไปเอาเจอจับยก two hand chokeslam เอา เฮ้ยอะไรวะอัดเพลินๆอย่าเพิ่ง ยางโอ้โหโดนไว้ตายใช่ไหมเนี่ย โดนเหยียบโอ้ยพุงแตกพอดีช่วยด้วยฮะ Judgment Day ไม่ให้ใครมาช่วยกูเลยเหรอโอ้ย
And Omos is surprised as well.
เดี๋ยว
He clearly didn't expect
เจอจับยกไปไหนจับทิ้งกับเชือกนี่มาเล่นกับโมดเอ้ยอะไรนะเจอกระแทกลมอีก นี่เดี๋ยวใจเย็นๆบอกให้ใจเย็นๆบอกให้ใจเย็นๆมาดิ มาเรื่องเยอะนะไหมพี่มดโชก เตะก็ให้มานี่มา นำล่องไปก่อนนำล่องไปก่อน ใส่ท่ายากนะใช่ไหมมาไม้ตายดีกว่ายังไงใส่ได้อยู่แล้วมานี่มา619มาแล้วฮะเลขท้าย3ตัว619มาเดี๋ยวนะขออีกท่า frog splash เมื่อกี้ท่าพ่ออันนี้ท่าเอ็ดดี้มา frog splash กดเลยเร็วเรียบร้อยหัวแตกเลย1 2นั่นแน่ เอาละมึง พลังฮือสุดท้ายเหรอมอสมานี่ดิมอส มอสโอ้ยมอสเอ้ยระวังมันใส่ไม้ตายนะเพราะมันอัดหนักมันอัดหนักนะไง STO ไป1ดอกแล้วโอ้ มอสมาแล้วเฮ้ยระวัง
Is the true testament.
ระวังดิเจอจับยกออกไปไหนอีกอะฮะมอส
Pull the lever and become the
จับ อัดกระเทินมาขึ้นแล้วทุ่มทิ้งอีกแล้วระวังไม้ตายมันจะมีไม้ตายนั่นนะ เอาอะไรจับใส่ Boston Crab ฮะ
The Boston Crab.
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
Nicely done.
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวสินี่เก่งหัวทิ่มเลยทำไมฮะ หมดกำลังก็แค่เป็นมอส
Just malicious.
ต้นมอสที่สูงใหญ่ ต้นไม้เดินได้มะ สู้ผมไม่ได้หรอกสู้ผมไม่ได้หรอกผมนี่ มีพรสวรรค์ มา เล่นเอ็นร้อยหวายก็เตะพับนอกไป2ทีฮะ โดนทีไปโอ้มอสบอกอะไรนักหนาฮะอะไรหนาไอ้น้องอะไรนักหนาไอ้น้องจับรวบกดเลยกรรมการ
And he only stays down for a one
ยังก่อนเฮีย
I just don't know what it's going to take.
ยังก่อนครับ ยังก่อนครับอย่าพึ่งสิครับเดี๋ยวเฮ้ยระวังระวังเวียงเด้งเชือกจับโจ๊กเอาอะไรอ่ะจับเป็นเฮ้ยโชว์สั่นแลมเอากูโดนไม้ตายเหรอเนี่ยเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยเรามีไม้ตาย2อันยา
Can you believe the
เราต้องรีบปิดเกม
Omos
ยา
with that move?
เจอบิดกลับอะไรนักหนาแกเฮ้ยแกเฮ้ย ไม่ต้องขำแล้วไม่ขำแล้วเดี๋ยว เพิ่งดิโอ้โห ยังไม่พักเลยเดี๋ยวพึ่งมานี่
You two, but I can barely hear my own thoughts.
ต้องให้มันนอนเจอจับบิดเกี่ยวคอกูได้เว้ยเร็ว
Loud and clear.
มา
Intense look in the eye as he calculates his next strike.
เร็ว เร็ว เฮีย เอาจริงแล้ว เดี๋ยว วิ่งไป neckbreaker เดี๋ยวขอเสียงเชียร์แฟนๆก่อน
Mysterio looking to fire up the audience.
นี่ผมนี่แข็งแรงนี่ครับผมนี่เป็นไงผมจะล้มยักษ์ให้ดูครับทุกคน มา มานี่ดิเอ้ยเอาเจอโอมดอะไรนักหนาจับยกอะไรแก้ได้ครับผมแก้ได้ครับผมยักษ์ใหญ่เริ่มไม่ไหวแล้วเอ้ย
Dominik is getting the crowd going.
อย่าโหกัน มากไปไอ้พวกคนดูนั่งโง่กรรมการอะไรนักหนาเนี่ย เหมือนเราจะ ไอ้เล่น ไอ้นี่แล้วเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้โหนั่นไงเห็นไหม
What impact!
เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยมามันเอาจริงแล้วดูเขาทึบเดี๋ยวระวังมันจะมีท่าไม้ตายนะทุกคนมัวแต่ติดตลกเดี๋ยวก่อน
Taking on some damage.
แป๊บนึง เดี๋ยวมัวแต่ติดตลก
Quick reflexes from
บอกมัวแต่ติดตลกมาซิกวันนายทีซิกวันโอ้โหแม่งแทงเข่าสวนเฮ้ยมันแทงเข่าสวนระวัง เอาโจ๊กเข้าให้เอาอีกแล้วฮะเจอจับยกโชกดันแรมอีกแล้วโอ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง หนึ่ง เอาโอ้โหเลยแพ้เลยฮะโอ้โหมัวแต่เล่นฮะ สะสมท่าไม้ตายไว้2อันนะกะใส่ frog splash 2ดอกนะ แพ้เลยฮะ ผู้ชนะได้แก่ไนจีเรียใจแอนยักษ์ใหญ่ไนจีเรีย Omos นี่หัวแตกแต่ชนะได้นะ <laughs> ไม่สนใจเว้ยเราเน้น ช้าแต่ชัวร์ท่าปล้ำอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ความหนักถึงใจแน่นอนนี่ ก็ต้องรอดูต่อไปว่า Omos จะพัฒนาการไปได้ถึงไหนและจะกลับมาปล้ำให้ WWE ได้เมื่อไหร่นะก็ต้องรอดูก็ติดตามดูกันเด้อรวมถึงโดมินิกด้วยเด้อจะเสียแชมป์อีกไหมเสียแชมป์เมื่อไหร่ลุ้นกันนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะฮะหรือจะ สมัครสมาชิกให้กันหรือจะซื้อพวงกุญแจให้กันเพื่อเป็นกำลังใจก็ขอบคุณมากๆเลยฮะหรือไม่ก็แชร์คลิปนี้ก็ได้ใครไม่มีทุนก็แชร์คลิปกันได้ยังไงก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ สวัสดีครับ